สวัสดีค่ะมื้อนี้วันหยุดเด้อค่ะ มาเบิ่งทงหน้าจ้ะ เขาก็งามอยู่ค่ะ บรรยากาศก็ดี อันนี้ก็ต้นกล้วยหอม อันนี้ก็ซาป่าซาป่านี่ซื้อป่ามาลงแล้วค่ะหารอยตัว ค่ะ อันนี้ก็อัดน้ำค่ะ น้ำในสามันออก ที่อัดไว้มื้อนี้สิมาปลูกอ้อยจ้ะ มากลนทางนี้เลยจ้ะ สิปลูกอ้อย เพิ่นให้อ้อยมา เอามองนี้เลยจ้ะอาหารละ
แฟนกันนี่ติ
เอาเลย เพิ่นว่าอ้อยกินน้ำว่าสันได้ค่ะนี่
หนีบน้ำหนีบน้ำ
หนีบน้ำว่าสัน บ่เคยได้ยินอ้อยหนีบน้ำ
หนีบน้ำขายอ่ะ
อ๋อที่เขาเอาเอาเอาน้ำมันขายอะแม่จ้ะ นี่ละ ก็สิปลูก ปลูกลอสานี่แหละค่ะปลูกมาตั้งแต่ทั้งพุ่นแล้วล่ะหัวเฮือนทั้งพุ่นแล้ว บรรยากาศก็ดีอันนี้ก็ต้นแค่ มื้อเช้านี่ก็ฝนตกเบิดมือเบิดคืน อันนี้ก็สิปลูกอ้อยค่ะปลูกเลยปลูกเลยอันนี้ อ้อยหนีบน้ำว่าสันว่า อืม วิธีปลูกเด้อค่ะเพิ่นให้เอานอนลงอย่างสี่ว่าสัน ก็เข้าใจว่าเอาปลูกคือต้นไม้ก็ต้องซักขึ้น อันนี้เพิ่นว่าเอานอนลงว่าซั่นนะ นอนเลี้ยงกันยาวๆแบบนี้ค่ะ วิธีปลูก แล้วก็ถมดินใส่เลยจ้ะ มันสิสั้นขึ้นเองย่ามนั่นว่าซั่นค่ะ ก็เข้าใจว่าเสียบลงโหลดเสียบลงโหลดแนวตั้งตั้งโหลด มันว่ามันบ่แมนว่าซั่น
อย่าให้นอมันหัก
อย่าให้นอมันหักว่าซั่นจ้ะ นี่แหละค่ะวิธีปลูกอ้อย มื้อนี้ก็มาปลูกอ้อยให้เบิ่งค่ะมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยฝนก็สิลงมาอีกเลยผู้ค่ะ หญ้านี่ก็เอาขึ้นจากสาดูเลยค่ะเนี่ยมันก็ยาวลงอีกค่ะ เป็นผักบุ้ง
ไว้ให้ปลากินเดี๋ยวปลาใหญ่กัดกินแล้วนี่
วิถีธรรมชาติกับปลูกปักม่วง ปลูก ผักแค่ปลูกกล้วยปลูกข่า ไปค่ะ นี่ก็ทุ่งหน้า เย็นสบายค่ะ มื้อนี้ก็ซ้ำนี้กันเด้อค่ะสิไปปลูกอ้อยต่อจ้าสวัสดีค่ะ